วันนี้เรามีอะไรดีๆ มาแนะนำสำหรับผู้หญิงอย่างเรา ผู้หญิงอะเนอะจะหลีกเลี่ยงก็ไม่ได้ ทุกเดือนต้องเจอ พอปจดมาทีไรไม่สดใสเลย ทั้งหน้าหมองท้องหน่วงหงุดหงิดก็ง่ายมาก จนแฟนเราอะต้องหาตัวช่วยมาให้เลย คือเห็นรีวิวอันนี้เยอะมาก ตอนแรกก็ไม่กล้ากินนะ สมุนไพรอะใครจะไปชอบ แต่พอลองแล้วไม่หน่วงท้องสิวไม่บุกหน้าดูอิ่มน้ำขึ้นอีก นี่เลย 30 คุณสัมฤทธิ์ตอนนี้ติดใจมาก ไปเซเว่นทีไรนะ คือต้องหยิบติดมาทุกครั้งเลย แล้วทานง่ายมากแค่วันละ 2 เม็ด นี่แหละตัวช่วยสยบปัญหาของสาวๆแบบเรา หลังทานนะ รู้สึกได้เลยว่าวันนั้นของเดือนอะไม่หนักหนาแล้ว ขนาดแฟนอะที่อยู่ข้างกันเนี่ยยังทักเลยว่าไม่วีนใส่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะ ไม่ท้องหน่วง และสิวก็ไม่บุกแล้วด้วย และที่สังเกตได้ชัดเลยนะ ปกติวันนั้นของเดือนมาเราจะต้องนอนซมอยู่ห้องแล้ว แต่เนี่ยออกไปคาเฟ่หรือว่าจะออกไปสวนตอนเย็น ก็คือเดินเล่นชิวๆได้ทั้งวัน ใครยังไม่เคยลองแนะนำว่าต้องลองเลยค่ะ ของมันต้องมี 30 คุณสัมฤทธิ์เพื่อนสนิทของผู้หญิงแบบเรา